อัปเดตห้ามพลาด พรุ่งนี้เป็นการเปิดตัวยาฉีดหน้าตัวใหม่ ครั้งแรกในเมืองไทยสำหรับยาตัวนี้ ติดตามได้ที่นี่ที่เดียวที่จะอัปเดตเรื่องของความงามและสุขภาพตลอดเวลา ยาฉีดหน้าที่ทำการเปิดตัวในวันพรุ่งนี้ก็คือตัว Sculptra นั่นเอง ซึ่งเป็นสารที่ชื่อว่า Poly-L-lactic Acid หรือเรียกย่อว่า พี แอล แอล เอ ซึ่งสารตัวนี้ไม่ใช่ฟิลเลอร์ แต่เป็นตัวยาฉีดเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายเรา ผลิตคอลลาเจนออกที่ได้คุณภาพผิวดีขึ้น ร่องต่างๆดีขึ้นโดยที่ไม่ต้อง ฉีดฟิลเลอร์ พร้อมกับทำให้หน้ายกกระชับและดูเด็กกว่าวัย เดี๋ยวไปดูผลลัพธ์กันนะว่าเป็นอย่างนี้นะ ก่อนจะทำการฉีดตัว Sculptra พอหลังฉีดแล้วหน้าปิ๊งแบบนี้เลย เดี๋ยวไปดูอีกเคส ก่อนทำการฉีด Sculptra จะเห็นว่าใต้ตาดูโรยแล้วก็มีร่องแก้มลึก หลังฉีดเสร็จหน้าดูสดชื่นขึ้น หน้ายกขึ้น แล้วก็ร่องแก้มก็ตื้นขึ้นเยอะเลยครับ โดยที่ไม่ต้องฉีดฟิลเลอร์สำหรับยาฉีดที่กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนก่อนหน้านี้ มีเข้ามาแล้วหนึ่งตัว ที่ผ่านมาคือตัวโกริ แต่ Sculptra จะเข้าวันพรุ่งนี้แล้วก็ปีหน้าน่าจะมาใหม่อีกหนึ่งตัว คือตัวที่ชื่อว่า Radiesse ตอนนี้ทั้งตลาดเมืองไทยและก็ต่างประเทศ หลายบริษัทแข่งกันเรื่องของยาฉีดกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ดังนั้นถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่ๆ ต้องฟังทางช่องทางนี้ หมอรัศภูมิ แพทย์เฉพาะทางผิวหนัง ติดตามกันเลยครับ